ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆห่างไกลจากตัวเมืองเป็นที่ตั้งของบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีประวัติอันลึกลับ บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนั้น ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและป่าละเมาะมีเพียงไม่กี่คนในหมู่บ้านที่กล้าเข้าใกล้เพราะเชื่อกันว่าบ้านหลังนี้ถูกวิญญาณรอคอยบางสิ่งบางอย่างมานานนับศตวรรษ วันหนึ่งครอบครัวของนายประวิตรได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เนื่องจากเขาได้รับมรดกบ้านจากปู่ทวดที่เสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนแม้จะมีเสียงเล่าลือเกี่ยวกับวิญญาณและเรื่องราวที่น่ากลัวแต่นายประวิตรและครอบครัวกลับไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านั้น ภายในบ้านมีบรรยากาศที่เย็นชืดและเงียบสงบแม้จะเป็นเวลากลางวันแต่ก็มีบางสิ่ง ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจโดยเฉพาะเมื่อได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเก่าๆทำให้บานประตูและหน้าต่างสั่นสะเทือนเหมือนเสียงสะอื้น ในคืนแรกที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ดูจะเงียบสงบเกินไปจนกระทั่งกลางดึก ทั้งครอบครัวต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้เสียงดังมาจากชั้นบนของบ้านเป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินไปมา แต่เมื่อขึ้นไปตรวจสอบกลับไม่พบใครเลย คุณปรางผู้เป็นภรรยาของนายประวิตรรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เธอเริ่มสังเกตเห็นเงามืดที่ล่องลอยอยู่บริเวณห้องนอนของลูกชายและมักจะได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่สามารถหาต้นตอได้ ในคืนนั้นเองขณะที่คุณปรางกำลังพยายามนอนหลับเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่หนักอึ้งมากดทับอยู่บนหน้าอกราวกับถูกพันธนาการเธอลืมตาขึ้นและเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ข้างเตียงดวงตาของเธอจ้องมองลงมาอย่างไร้ชีวิตชีวา ช่วยฉันด้วยเสียงของหญิงสาวดังขึ้นเบาๆแต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกคุณปรางไม่สามารถขยับตัวหรือพูดอะไรได้ความกลัวเข้าครอบงำ จนเธอต้องหลับตาและพยายามสวดมนต์ในใจ เช้าวันถัดมาคุณปรางตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับนายประวิตรฟังแต่เขากลับคิดว่าเธออาจจะฝันไปหรือเป็นผลจากความเหนื่อยล้าจากการย้ายบ้านทว่าคุณปรางรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันเพราะสิ่งที่เธอเห็นและได้ยินนั้นชัดเจนเกินไป ในวันนั้นเองคุณปรางตัดสินใจไปหาคุณยายจำปีผู้เฒ่าที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านเรื่องการรับรู้ถึงสิ่งลึกลับและสามารถติดต่อกับวิญญาณได้คุณยายจำปีเล่าถึงประวัติของบ้านหลังนั้นว่าเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อนางจันอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อนนางจันเป็นหญิงสาวผู้มีชะตากรรม ที่น่าเศร้าเธอถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รักและสุดท้ายเธอก็จบชีวิตตัวเองในบ้านหลังนี้ วิญญาณของนางจันยังคงอยู่ในบ้านนี้รอคอยใครสักคนที่จะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความทรมาน ที่ไม่มีวันสิ้นสุดคุณปรางเริ่มเข้าใจแล้วว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือวิญญาณของนางจัน แต่การช่วยเหลือวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีความลับที่ยังคงซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้และความลับนั้นอาจนำมาซึ่งอันตรายที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากที่คุณปรางได้ทราบเรื่องราวจากคุณยายจำปีเธอก็เริ่มสำรวจบ้านหลังนี้อย่างละเอียด เธอพบว่ายังมีห้องเล็กๆที่ถูกล็อกอยู่บนชั้นสองของบ้านซึ่งเธอไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เมื่อเธอพยายามเปิดประตูห้องนั้นกลับพบว่ามันถูกล็อกด้วยกุญแจโบราณและไม่มีใครรู้ว่ากุญแจนั้นถูกเก็บไว้ที่ไหนคุณปรางรู้สึกว่าห้องนี้ต้องมีความสำคัญและอาจจะเป็นกุญแจที่เชื่อมโยงกับวิญญาณของนางจัน ในคืนต่อมาเสียงแปลกๆยังคงดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงนั้นดูเหมือน จะมาจากห้องที่ถูกล็อกคุณปรางพยายามมองผ่านรูเล็กๆที่ประตูและเห็นเงาของนางจันกำลังยืนอยู่ภายในห้องนั้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์และความโศกเศร้า คุณปรางรู้สึกถึงความกลัวและความสับสนแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะหาวิธีเปิดประตูห้องนั้นเพื่อค้นหาความจริงในวันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจไปที่ตลาดเก่าในหมู่บ้านเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ที่ตลาดเก่า เธอได้พบกับคนเฒ่าคนแก่ที่เคยรู้จักกับนางจันพวกเขาเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นรวมถึงเรื่องราวของความรักที่ต้องห้ามและความลับที่ถูกซ่อนเร้น หนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจคือการหายตัวไปของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เคยมีความรักกับนางจันแต่เขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนหนึ่งที่พวกเขาวางแผนจะหนีไปด้วยกัน คุณปรางเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของชายหนุ่มคนนั้นและมันอาจจะเชื่อมโยงกับห้องที่ถูกล็อกในบ้านหลังนี้ เมื่อกลับมาถึงบ้านคุณปรางเริ่มค้นหาทุกมุมของบ้านอย่างละเอียด ในที่สุดเธอก็พบกุญแจโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ในช่องลับใต้บันไดความตื่นเต้นผสมกับความหวาดกลัวทำให้เธอตัดสินใจที่จะเปิดห้องนั้นในคืนเดียวกัน เมื่อคุณปรางเปิดประตูห้องที่ถูกล็อกสิ่งที่เธอเห็น ทำให้เธอรู้สึกช็อกภายในห้องมีของใช้ส่วนตัวของนางจันรวมถึงรูปถ่ายและจดหมายที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี จดหมายฉบับหนึ่งทำให้เธอได้รู้ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมานานหลายสิบปีจดหมายฉบับนั้นเป็นจดหมายลาตายของนางจันที่เขียนถึงชายคนรักของเธอมันเล่าถึงความทุกข์ทรมานและความรักที่เธอไม่สามารถแสดงออกได้ในชีวิต แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเธอพบรอยเลือดจางๆบนพื้นห้องรอยเลือดที่ดูเหมือน จะมาจากการสู้รบหรือการใช้กำลังคุณปรางเริ่มรู้สึกว่าความตายของนางจันอาจไม่ได้เป็นเพียงการฆ่าตัวตายแต่มันอาจมีบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของคุณปรางเมื่อเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วห้อง เธอรู้ว่าต้องมีบางสิ่ง คุณปรางยังคงยืนอยู่ในห้องนั้นความรู้สึกหวาดกลัวและความสงสัยเริ่มรุกล้ำเข้าไปในใจของเธอขณะที่เธอถือจดหมายที่เปื้อนน้ำตาของนางจันเธอเริ่มรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดเข้ามาในห้องโดยไม่ทราบที่มาขนลุกเกลียวและหัวใจเต้นแรงขึ้นเมื่อเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับมีใครบางคนกำลังพูดอยู่ใกล้ๆเสียงนั้นบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน นางจันไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกบังคับให้เสียชีวิตโดยฝีมือของสามีที่เธอถูกบังคับให้แต่งงานด้วยชายผู้นั้นเป็นคนโหดร้ายและขี้หึงเมื่อเขารู้ว่านางจันมีคนรักเขาจึงกักขังเธอไว้ในห้องนี้และทำร้ายเธอจนเสียชีวิต คุณปรางรู้สึกถึงความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานที่วิญญาณของนางจันยังคงแบกรับเธอรู้ดีว่านางจัน ต้องการความยุติธรรมวิญญาณของนางจันยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะเธอไม่สามารถปล่อยวางจากความเจ็บปวดและความแค้นได้ คืนนั้นขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับคุณปรางรู้สึกว่า มีบางอย่างผิดปกติเธอได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่นด้านล่าง เสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินลากเท้าหนักๆไปมา เธอตัดสินใจลงไปตรวจสอบเมื่อมาถึงห้องนั่งเล่นเธอเห็นเงาร่างของชายผู้หนึ่งยืนอยู่กลางห้อง ร่างนั้นสูงใหญ่และดูน่ากลัวเขามีใบหน้าที่บูดบึ้งและดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เจ้าไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เสียงทุ้มต่ำของชายคนนั้นดังขึ้นพร้อมกับสายตาที่มองตรงไปยังคุณปราง คุณปรางรู้ทันทีว่าชายคนนี้คือสามีของนางจันวิญญาณของเขายังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้เช่นกันและเขาไม่ต้องการให้ใครมาขุดคุ้ยความลับที่เขาได้พยายามปกปิดไว้ ข้าต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยคุณปรางตอบเสียงสั่นแต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ชายคนนั้นหายตัวไปอย่างฉับพลันเหลือไว้เพียงความเงียบงัน ที่น่ากลัวคุณปรางรู้ว่าต่อจากนี้ไปเธอจะต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งขึ้นหากเธอเลือกที่จะช่วยนางจัน ในวันรุ่งขึ้นคุณปรางกลับไปหาคุณยายจำปีอีกครั้งเธอเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คุณยายฟังคุณยายจำปีพยักหน้าและบอกว่ามีเพียงการทำพิธีส่งวิญญาณเท่านั้นที่จะช่วยให้นางจันได้พบกับความสงบ แต่การทำพิธีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะวิญญาณของชายผู้เป็นสามีจะพยายามขัดขวางไม่ให้พิธีสำเร็จเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความลับของเขายังคงถูกเก็บงำเจ้าต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและอย่ายอมแพ้ต่อความกลัวคุณยายจำปีเตือนวิญญาณของนางจันรอคอยมานานเพื่อวันนี้ คุณปรางตัดสินใจจะทำพิธีตามที่คุณยายบอกแต่เธอรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความอันตรายและท้าทาย เธอต้องเผชิญกับทั้งความกลัวและอำนาจมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ในบ้านหลังนี้ ในคืนก่อนทำพิธีเสียงแปลกๆและเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในบ้านทั้งประตูที่เปิดปิดเองข้าวของที่เคลื่อนย้ายโดยไม่มีใครแตะต้องและเงามืดที่แวบผ่านสายตาอยู่บ่อยครั้ง แต่คุณปรางยังคงยืนหยัดเธอรู้ว่านี่คือการทดสอบความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอและในไม่ช้า เธอจะได้พบกับวิญญาณของนางจันอีกครั้งเพื่อช่วยเธอให้ได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง หลังจากพิธีส่งวิญญาณของนางจันสำเร็จลงคุณปรางรู้สึกได้ถึงความสงบที่บรรยากาศรอบๆบ้านเปลี่ยนไปแต่ความสงบนี้กลับไม่คงที่เธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างในบ้านที่ยังไม่สามารถอธิบายได้แต่ละคืนที่เธอหลับลงจะมีเสียงประหลาดและความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้าติดตามเธออยู่ คืนหนึ่งขณะที่คุณปรางกำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง ช่วยข้าช่วยข้าเสียงนั้นดูเหมือนจะเป็นเสียงของเด็กคนหนึ่งคุณปรางสะดุ้งตัวและหยุดอ่านหนังสือท่ามกลางความเงียบสงัดเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอลุกขึ้นและเดินไปยังมุมห้องที่เสียงมาจากนั้น เธอเห็นความมืดหนาแน่นรอบๆมุมห้องและเสียงกระซิบก็เงียบไปคุณปรางยืนอยู่ในความเงียบพยายามฟังเสียงนั้นอีกครั้งแต่ไม่มีเสียงใดๆดังขึ้น ในคืนนั้นคุณปรางไม่สามารถนอนหลับได้เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้อย่างละเอียด เธอค้นพบว่าบ้านหลังนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกี่ยวกับการเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดและความเป็นมาของเจ้าของบ้านในอดีต ตามบันทึกที่เธอค้นพบเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าคือครอบครัวหนึ่ง ที่มีลูกชายคนหนึ่งชื่ออ้นเด็กชายคนนี้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อนครอบครัวของเขาพยายามค้นหาแต่ไม่พบร่องรอยของเขาหลังจากนั้นบ้านก็เปลี่ยนมือไปหลายครั้งแต่ไม่มีใครอยู่ในบ้านได้นาน ในตอนเช้าคุณปรางตัดสินใจไปที่ห้องเก็บของที่ยังไม่ได้สำรวจเธอค้นหาและพบกล่องไม้เก่าๆที่ถูกปิดไว้ด้วยผ้าเก่าๆข้างในกล่องมีรูปถ่ายของเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอ้นรูปถ่ายนี้ดูเก่ามากแต่ใบหน้าในรูปกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด คุณปรางรู้ว่าต้องทำอย่างไรเธอเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเด็กชายคนนี้และครอบครัวของเขา เธอได้พบกับผู้คนที่เคยรู้จักครอบครัวนี้และได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความสูญเสียและความพยายามของครอบครัวในการค้นหาเด็กชายที่หายไป จากการพูดคุยกับคนในชุมชนคุณปรางได้เรียนรู้ว่ามีบางคนเชื่อว่าความทุกข์ของเด็กชายอ้นยังไม่ถูกปล่อยให้หลุดพ้นและวิญญาณของเขายังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ในคืนถัดไปคุณปรางเตรียมตัวสำหรับการทำพิธีอีกครั้งโดยครั้งนี้เธอมีเป้าหมายที่จะช่วยวิญญาณของเด็กชายอ้น เธอจัดเตรียมเทียนน้ำมนต์และรูปถ่ายของเด็กชายพร้อมทั้งกล่าวคำสวดมนต์เพื่อเรียกวิญญาณของเขาให้มาที่ห้องนั่งเล่น เมื่อพิธีเริ่มขึ้นเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมที่แรงขึ้นเสียงกระซิบที่เคยได้ยินเริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงของเด็กชายอ้นชัดเจนขึ้นช่วยข้าด้วยข้าต้องการกลับบ้าน คุณปรางสวดมนต์ด้วยความมุ่งมั่นเธอพยายามปลอบประโลมวิญญาณของเด็กชายและช่วยให้เขาพบกับความสงบที่เขาต้องการเสียงกระซิบเริ่มจางหายไปพร้อมกับความรู้สึกสงบที่เริ่มเข้ามาแทนที่ แต่ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วงในอากาศร่างของชายผู้เป็นเจ้าของบ้านในอดีตปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขาดูไม่พอใจและดูเหมือนจะพยายามขัดขวางการทำพิธีครั้งนี้ เจ้าไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าได้ทำไปแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ คุณปรางไม่ยอมแพ้เธอทำพิธีอย่างเข้มแข็งมากขึ้น พร้อมทั้งกล่าวคำสวดมนต์ด้วยความเชื่อมั่นและความกล้าหาญในที่สุดชายผู้นั้นก็หายตัวไปและเสียงกระซิบของเด็กชายอ้นก็เริ่มสงบลง การทำพิธีสำเร็จลงและคุณปรางรู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาในบ้านหลังนี้วิญญาณของเด็กชายอ้นได้รับการปล่อยวางและคุณปรางรู้ว่าบ้านหลังนี้จะไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นบ้านกลับมาสงบเงียบและเต็มไปด้วยความสงบสุขคุณปรางรู้ดีว่าเธอได้ทำหน้าที่ของเธอในการช่วยวิญญาณเหล่านี้ ให้ได้พบกับความสงบสุขแต่เธอรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ยังไม่จบสิ้นบางทีอาจมีเรื่องราวและความลับอื่นๆที่เราการเปิดเผยในบ้านหลังนี้ หลังจากการทำพิธีส่งวิญญาณของเด็กชายอ้วนสำเร็จลงบ้านกลับมาสงบสุข และเงียบสงัดเป็นเวลาหลายวันแต่คุณปรางรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวทั้งหมดเธอรู้สึกว่ามีความลับบางอย่างที่ยังซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งอาจมีผลกระทบต่ออนาคตของเธอและคนอื่นๆในเช้าวันหนึ่งคุณปรางตัดสินใจสำรวจบ้านหลังนี้อีกครั้งเธอเริ่มจากการสำรวจห้องต่างๆที่ยังไม่ได้สำรวจอย่างละเอียด โดยเริ่มจากห้องที่ใช้เป็นห้องเก็บของและห้องที่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้งานมานาน ขณะที่เธอเดินไปยังห้องเก็บของเธอพบกับซอกเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังชั้นวางของเธอใช้แรงพยายามดึงออกและพบกับประตูเก่าแก่ที่ถูกปิดผนึกด้วยไม้เก่าๆและซีเมนต์คราบฝุ่นและความชื้นทำให้ประตูนี้ดูน่ากลัวแต่คุณปรางรู้ว่าเธอต้องเปิดมันออกเพื่อค้นหาความจริง เธอใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในการทำลายการปิดผนึกของประตูและในที่สุดก็เปิดมันออกได้ภายในห้องนั้นมืด และเต็มไปด้วยฝุ่นเมื่อเธอจุดเทียนและส่องเข้าไปเธอพบกับห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของเก่าแก่ภาพวาดและสมุดบันทึกที่มองเห็นได้ไม่ชัด คุณปรางหยิบสมุดบันทึกออกมาและเริ่มเปิดอ่านเธอพบว่ามันเป็นบันทึกของเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าที่เป็นบิดาของเด็กชายอ้นบันทึกบรรยายถึงความทุกข์ยากและความพยายามในการค้นหาเด็กชายรวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น จากบันทึกเธอเรียนรู้ว่าเจ้าของบ้านเคยมีความสัมพันธ์กับชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงความสัมพันธ์นี้เริ่มมีปัญหาหลังจากที่เด็กชายอ้นหายตัวไป และมันได้กลายเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงซึ่งนำไปสู่ความอาฆาตและความผิดพลาดที่ทำให้วิญญาณของเขายังไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ ในบันทึกยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีโบราณที่เคยทำเพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณแต่พิธีเหล่านั้นไม่สมบูรณ์และไม่ได้ผลตามที่คาดหวังเธอพบว่าเจ้าของบ้านพยายามที่จะบังคับให้วิญญาณของลูกชายออกไปแต่แทนที่เขาจะหายไปวิญญาณของเด็กชายกลับติดอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณปรางรู้ว่าบ้านนี้มีความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยและความลับนี้อาจเกี่ยวข้องกับความสงบของวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่เธอจำเป็นต้องค้นหาความจริงทั้งหมดเพื่อให้สามารถช่วยวิญญาณและป้องกันไม่ให้ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นอีก เมื่อสำรวจห้องนั้นเสร็จสิ้นคุณปรางพบว่ามีแผนที่เก่าที่แสดงถึงตำแหน่งต่างๆของบ้านและบริเวณโดยรอบแผนที่นี้ระบุสถานที่บางแห่งที่ดูเหมือนจะมีความสำคัญเช่นสุสานเก่าและศาลเจ้าที่เคยถูกลืม ตัดสินใจที่จะสำรวจสถานที่เหล่านั้นคุณปรางเริ่มวางแผนการเดินทางไปยังสถานที่ที่ถูกระบุในแผนที่และในระหว่างการเตรียมตัว เธอได้รับคำแนะนำจากคุณยายจำปีว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตอาจเปิดเผยสิ่งที่ไม่คาดคิดและเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับอันตราย ในคืนหนึ่งคุณปรางฝันเห็นภาพของเด็กชายอ้นและเจ้าของบ้านในอดีตพวกเขายืนอยู่ในสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นป่าลึกในฝันเด็กชายอ้นร้องไห้และขอให้เธอช่วยเขาอีกครั้ง ตื่นขึ้นมาจากความฝันคุณปรางรู้ว่าความฝันนี้คือสัญญาณที่เธอต้องไปที่สถานที่นั้นเพื่อค้นหาความจริงเธอเริ่มเตรียมอุปกรณ์และสำรวจสถานที่ตามที่แผนที่บอกไว้ เช้าวันถัดมาคุณปรางเริ่มออกเดินทางตามแผนที่ที่เธอพบในห้องเก็บของแผนที่นั้นชี้นำให้เธอไปยังสถานที่ต่างๆรอบๆบ้านซึ่งรวมถึงสุสานเก่าและศาลเจ้าโบราณที่ตั้งอยู่ในป่าลึก การเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้เป็นการเดินทางที่ยากลำบากเส้นทางที่แผนที่ระบุไว้มีความท้าทายและเต็มไปด้วยอันตรายคุณปรางต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเดินผ่านพงหญ้าและเส้นทางที่ไม่ชัดเจน เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่กำหนด ระหว่างการเดินทางเธอรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆคล้ายกับมีบางสิ่งบางอย่างติดตามเธอไปตลอดเวลาบางครั้งเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่ข้างๆแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงนั้นความรู้สึกนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและต้องระวังตัวให้มากขึ้น ในช่วงบ่ายคุณปรางมาถึงสุสานเก่าที่ถูกลืมไปนานสุสานนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างและมีความรู้สึกน่ากลัวพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่มีรากลึกและครอบคลุมป้ายหลุมศพที่สลักด้วยลายที่เก่าแก่ เธอเดินไปที่หลุมศพหนึ่งซึ่งดูแตกต่างจากที่อื่นมันมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ดูคล้ายกับเครื่องหมายทางศาสนาเก่าแก่และป้ายเขียนไว้ว่าณที่นี่วิญญาณที่หลับไหลต้องการการปลดปล่อยคุณปรางรู้สึกได้ว่าหลุมศพนี้อาจมีความสำคัญต่อการค้นหาความจริง เธอเริ่มขุดค้นบริเวณหลุมศพอย่างระมัดระวังและพบกับกล่องไม้เก่าๆที่ถูกฝังอยู่ในหลุมศพกล่องนี้ดูมีความเก่าแก่และมีความสำคัญกล่องถูกเปิดออกเผยให้เห็นถึงสิ่งของที่น่าสนใจเช่นจดหมายเก่ารูปถ่ายและวัตถุโบราณบางชนิด คุณปรางหยิบจดหมายออกมาอ่านจดหมายนี้เขียนด้วยลายมือที่ละเอียดและเปี่ยมด้วยอารมณ์มันเป็นจดหมายจากเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าที่เขียนถึงลูกชายของเขาในจดหมายเขาพยายามจะขอโทษและขอให้ลูกชายได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปที่ตามหลอกหลอนเขา เมื่ออ่านจดหมายจบคุณปรางรู้สึกถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่เจ้านายเก่าพยายามจะสื่อสารออกมานอกจากนี้เธอยังพบกับรูปถ่ายของเด็กชายอ้นในกล่องนั้นรูปถ่ายนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพเดียวกับที่เธอพบในห้องเก็บของแต่ตอนนี้มันดูสมบูรณ์และชัดเจน เธอเริ่มมองหาวิธีการที่สามารถช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเด็กชายอ้นและเมื่อเธอสำรวจศาลเจ้าที่อยู่ใกล้ๆเธอพบว่าเป็นศาลเจ้าโบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนาและเครื่องรางป้องกัน การสำรวจศาลเจ้าทำให้เธอพบกับข้อความเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและคำสวดมนต์ที่ใช้ในการปลดปล่อยวิญญาณคุณปรางตัดสินใจทำพิธีที่ศาลเจ้าแห่งนี้โดยทำตามขั้นตอนที่บันทึกไว้ในข้อความโบราณ ในคืนหนึ่งคุณปรางจะเตรียมเครื่องบูชาและทำพิธีเพื่อเรียกวิญญาณของเด็กชายอ้นให้มาที่ศาล เจ้าเธอใช้จดหมาย และรูปถ่ายที่พบในกล่องเพื่อทำพิธีและบูชาวิญญาณของเด็กชาย ขณะที่พิธีดำเนินไปเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นอีกครั้งเสียงกระซิบนี้ดูเหมือนจะเป็นเสียงของเด็กชายอ้นที่ร้องขอความช่วยเหลืออีกครั้งและในที่สุดวิญญาณของเด็กชายอ้นก็ปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบของเงาที่อ่อนโยน วิญญาณของเด็กชายอ้นดูสงบและเต็มไปด้วยความขอบคุณเขาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาขอบคุณที่ช่วยข้าข้ารู้สึกว่าข้าจะได้พบกับความสงบแล้ว คุณปรางรู้สึกถึงความสุขและความพอใจที่ได้รับการปลดปล่อยให้กับวิญญาณที่ทุกข์ทรมานมายาวนาน เธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและช่วยให้วิญญาณได้ไปสู่ที่ที่สงบสุข เมื่อพิธีสิ้นสุดลงคุณปรางรู้ว่าการค้นหาความจริงยังไม่จบสิ้นเธอยังมีความลับอื่นๆที่ต้องค้นหาและเข้าใจเกี่ยวกับบ้านหลังนี้และความลึกลับที่ยังรอการเปิดเผย หลังจากพิธีปลดปล่อยวิญญาณของเด็กชายอ้นที่ศาลเจ้าคุณปรางรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของบ้านความรู้สึกที่น่ากลัวและความลึกลับที่เคยรบกวนเธอเริ่มลดลงแต่เธอยังรู้ว่ามีความลับอีกมากมายที่ยังรอการค้นพบ คุณปรางตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านและสำรวจส่วนที่ยังไม่เคยสำรวจอย่างละเอียดมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องใต้ดินที่มีประตูปิดสนิทและดูเหมือนจะมีความสำคัญต่อเรื่องราวทั้งหมดเธอเชื่อว่าความลับของบ้านและครอบครัวอาจจะซ่อนอยู่ที่นี่ การลงไปในห้องใต้ดินเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เพราะห้องนี้มืด และเต็มไปด้วยฝุ่น และความชื้นคุณปราง ต้องใช้ไฟฉายในการส่องสว่างเพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆรอบๆห้องแต่เมื่อเธอลงไปถึงห้องใต้ดินเธอพบกับความเงียบสงัดที่น่าขนลุก ห้องใต้ดินนี้ถูกแบ่งออกเป็นหลายห้องย่อย และบางห้องมีสิ่งของเก่าแก่ และเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกทิ้งร้างคุณปราง เริ่มค้นหาและสำรวจห้องต่างๆ โดยหวังว่าจะพบกับเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับความลับของครอบครัว ในห้องหนึ่งที่มีเครื่องจักรและอุปกรณ์เก่าเธอพบกับกล่องไม้ขนาดใหญ่ ที่ถูกเก็บไว้อย่างมิดชิดกล่องนี้ดูเหมือน จะมีความสำคัญ เพราะมันถูกล็อก และมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ดูคล้ายกับเครื่องหมายทางศาสนา คุณปรางพยายามเปิดกล่องด้วยความระมัดระวัง และในที่สุดก็สามารถเปิดมันออกได้ข้างในกล่องมีเอกสารและบันทึกหลายชุดรวมถึงจดหมายจากเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าที่พูดถึงความลับที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว และการทำพิธีต่างๆ เธอพบว่ามีจดหมายที่เขียนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำพิธีที่ผิดพลาด และการถูกสาปโดยความผิดพลาดในอดีตเจ้าของบ้านคนก่อนหน้าพยายามจะซ่อนความจริง และความผิดพลาดเหล่านั้นจากสาธารณชนแต่พวกเขาก็ไม่สามารถหนีจากผลของการกระทำเหล่านั้นได้ จดหมายหนึ่งระบุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงคราม และความขัดแย้งในครอบครัวเจ้าของบ้าน ได้ทำการบูชาวิญญาณเพื่อหาทางปลดปล่อยครอบครัวจากความทุกข์ทรมานแต่พิธีเหล่านั้น ไม่ได้ผลและทำให้สถานการณ์แย่ลง อีกเอกสารหนึ่งเป็นภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้าน หลังนี้ภาพถ่ายนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และความขัดแย้งระหว่างสมาชิก ในครอบครัวบางคนดูมีความสุข และสงบสุขขณะที่บางคนมีท่าทางที่เศร้าหมองและเครียด คุณปรางเริ่มเข้าใจว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในครอบครัวและผลของการกระทำในอดีต เธอรู้ว่าความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นในบ้านนี้มีความเกี่ยวข้องกับความลับเหล่านั้น เธอรู้สึกถึงความต้องการที่จะเปิดเผยความจริง และแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตคุณปรางตัดสินใจที่จะพูดคุยกับชาวบ้านและค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เมื่อเธอกลับไปที่หมู่บ้านเธอพบกับคุณยายจำปีที่เคยช่วยเธอในการทำพิธีคุณยายจำปีดูเหมือนจะรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้าของบ้าน คุณยายจำปีขฉันพบข้อมูลบางอย่างในบ้านเกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัวของเจ้าของบ้าน คุณปรางกล่าว คุณยายจำปีมองเธอด้วยความรู้สึกที่ลึกลับ ความลับของครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและอันตรายการค้นหาความจริงอาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิด คุณปรางรู้ว่าเธอจะต้องระมัดระวังและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการค้นหาความจริงเพิ่มเติมเธอเริ่มวางแผนที่จะสำรวจเรื่องราวของครอบครัวและการทำพิธีในอดีตเพื่อหาทางแก้ไขและป้องกันไม่ให้ความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นอีก หลังจากพิธีแก้คำสาปที่ศาลเจ้าเสร็จสิ้นไปบ้านของคุณปรางได้กลับสู่สภาพที่สงบ และปลอดภัยมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้บรรยากาศในบ้านดีขึ้น แต่ยังทำให้ความรู้สึกของคุณปรางในการอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มีความสุขและสบายใจมากยิ่งขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นคุณปรางตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่ดีและสดชื่น การนอนหลับได้ดีเป็นครั้งแรก ในหลายสัปดาห์เธอรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ และมีแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอให้ดีขึ้น เมื่อเธอลงมาที่ครัวเพื่อเตรียมอาหารริมาหาเธอพบว่าความรู้สึกของความสงบ และความเย็นสบายได้กลับมาที่บ้านเธอเห็นแสงแดดที่สาดส่องผ่านหน้าต่างและกลิ่นของดินที่ชื้นจากฝนเมื่อคืนนี้ทำให้เธอรู้สึกถึงความสดชื่น และความหวังใหม่ คุณปรางตัดสินใจที่จะจัดทำแผนงานในการปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้น และทำให้เป็นสถานที่ที่มีความสุข และเป็นที่ต้องการสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนเธอเริ่มวางแผนในการตกแต่งบ้านใหม่ และทำให้สถานที่นี้กลายเป็นที่พักผ่อนที่น่าอยู่ วันนั้นคุณปรางได้เชิญเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิดมาที่บ้าน เพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเพื่อแบ่งปันความสุข และความรู้สึกใหม่ที่เธอได้รับ การรวมตัวกันของครอบครัวและเพื่อนๆเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุขทุกคนแสดงความยินดีต่อการเริ่มต้นใหม่ของคุณปราง และรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในบ้าน ขณะที่พวกเขานั่งอยู่รอบๆโต๊ะอาหารคุณปรางได้เล่าถึงประสบการณ์ที่เธอได้พบเจอ และการทำพิธีที่สำคัญที่เธอได้ทำเพื่อปลดปล่อยคำสาปและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตทุกคนฟังด้วยความสนใจและเคารพ ฉันรู้ว่าการที่เราต้องผ่านการทดลองเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย คุณปรางกล่าว แต่ฉันเชื่อว่าเราทุกคนสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและเริ่มต้นใหม่ได้ การสนทนาในวันนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหวัง และแรงบันดาลใจใหม่ ทุกคนเห็นด้วยว่าเวลาที่ผ่านมาเป็นบทเรียนที่สำคัญและการเริ่มต้นใหม่ จะเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสุขและความสำเร็จในอนาคต คุณปรางเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบ้านและในชีวิตของเธอ เธอรู้ว่าแม้ว่าจะมีความท้าทายที่ยังคงอยู่แต่เธอมีความมั่นใจและความหวังในการเผชิญหน้ากับมัน การเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่ท้าทาย และต้องการความมุ่งมั่นแต่คุณปรางรู้ว่าเธอได้สร้างฐานที่แข็งแกร่งในการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตของเธอ เธอมีความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะนำไปสู่อนาคตที่สดใสและมีความสุข